สวัสดีครับ พบกับผมสังคม ทรานสมิชชั่นครับ วันนี้นะครับผมก็แนะนำวิธีการ maintenance นะครับ แล้วก็การแก้ไขเบื้องต้นสำหรับเครื่องวัดไซนาดนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อ SINADDER ในรุ่นของ Linear ห้า นะครับ ตัว SINADDER เองแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อมาจากเมืองนอกนะครับ ก็จะเป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ เราก็จะมาทำการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ดูแลเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เครื่องมือทดสอบ SINADDER ของเรานั้นมีความเที่ยงตรงแม่นยำนะครับ ซึ่งอายุการใช้งานของตัว SINADDER Linear ห้า นะครับ ก็ค่อนข้างจะนานนะครับ ยี่สิบ กว่าปี ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่อยากจะให้เครื่องมือทดสอบไซนาดของเรานะครับ มีความแม่นยำพร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยน capacitor นะครับ ซึ่งเป็นคอนเดนเซอร์อยู่ในตัวบอร์ดตัว SINADDER เองนะครับ ต้องอาจจะต้องได้เปลี่ยนออกหมดนะครับ แล้วก็ทำการ calibrate นะครับ ซึ่งวิธีการผมก็ได้ถ่ายทำนำลงไปไว้ในรายละเอียดของวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัมไฟจาก หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนำไปแก้ไขของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการถอดอุปกรณ์นะครับ เพื่อที่จะทำการแก้ไขในส่วนของตัวไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ผมก็จะทำการถอดฝาเครื่องนะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตทั้งหมดออกนะครับ เราก็ทำการ เปิดฝาเครื่องออกนะครับ ซึ่งด้านบนเราก็จะเห็นลายแผงวงจรนะครับ ซึ่งเป็นลาย พี ซี บี นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เราก็จะ เห็นรายละเอียดของอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเป็น ตัวคอนเดนเซอร์เองนะครับ เราก็จะ เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่ง ตัว วี อาร์ Adjust นะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะครับ ซึ่งเป็น วี อาร์ ที่ใช้สำหรับการ calibrate นะครับ ของตัว SINADDER เองนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีลำโพงอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งหม้อแปลงเข้ามาเดิมๆ standard ก็คือเป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับสำหรับหม้อแปลง ในรุ่นนี้นะครับ เราก็จะทำการแก้ไข นะครับ เพื่อที่จะให้ใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขนั้น ด้านของ เอ ซี in นะครับเขาก็จะมี เป็นหม้อแปลงแบบมี center tap นะครับ แท็บตรงกลางก็จะเป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หลังจากแท็บตรงกลางก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็จะทำการจ้ำเลือกไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพื่อที่จะให้ตัว SINADDER สามารถเสียบปลั๊กไฟ ใช้กับไฟในบ้านเราได้นะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่ามาเดิมๆเราเสียบนะครับ ฟิวส์อาจจะระเบิดนะครับ ซึ่งมันเป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ไม่สามารถใช้ร่วมกันกับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับวิธีการ เราพลิกด้านล่างนะครับ ซึ่งมันจะเป็นลาย พี ซี บี นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของตัว jumper เองนะครับ jumper ของหม้อแปลงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ถูก เลือกไว้ไฟก็คือเป็นเป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ไม่สามารถที่จะเสียบไฟ กับบ้านเราได้นะครับ ซึ่งบ้านเราใช้ไฟเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เราก็จะทำการ แก้ไขในส่วนของตัวลายวงจรตรงนี้นะครับ jumper นะครับที่เรา เลือกไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเราดูจากลายวงจรก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งตรงกลางก็ จะเป็น center tap สำหรับเลือกไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว common นะครับเป็นศูนย์ ศูนย์โวลต์นะครับก็คือสายสีดำนะครับ เราก็จะเลือกตัว ดำกับตัวสีฟ้านะครับซึ่งเป็น ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น รายวงจรรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ใช้มิเตอร์วัดตรงนี้นะครับตรงจัมนะครับ ตรงที่ศูนย์โวลต์นะครับกับ เส้นที่เหลือจะต้องมีความต้านทานที่สูงที่สุดนะครับ ก็แสดงว่าเราเลือกแท็บที่เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเราจะต้องใช้วิธีการนี้ในการที่จะ เลือกแท็บไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก่อนนะครับโดยการ วัดความต้านทานเทียบกับสายสีดำนะครับแล้วก็เทียบกับทุกทุกเส้นนะครับ เราวัดดูนะครับว่าตรงไหนมีความต้านทานสูงนะครับก็แสดงว่าตรงนั้น จะเป็น แถบไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ถ้าเป็นความต้านทานมันต่ำสุดนะครับก็จะเลือกหนึ่งร้อยโวลต์แล้วก็หนึ่งร้อยสิบแล้วก็สองร้อยยี่สิบนะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับผม ผมก็จะอธิบายเรื่องของจัมป์นะครับซึ่งเราก็จะเห็นจัมป์ตัวสีขาวนะครับ จัมป์สีขาวจะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับเราจำเป็นจะต้องทำการถอดออกนะครับ เพื่อที่ เราจะแปลงไฟจากหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับจัมป์ตรงนี้เราเราจะต้องตัดออกนะครับ เราจะต้องดูดออกนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะดูดออกนะครับเพื่อที่จะ ย้ายจัมป์ตรงนี้นะครับ ให้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ผมก็จะทำการใช้คีมนะครับตัดจัมป์ออกนะครับทั้งสองตัวนะครับซึ่ง เป็นจัมป์ standard มากับเขานะครับซึ่งเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับ นะครับเราจะต้องตัดออก จากนั้นครับให้ทำการดูดจัมป์นี้ออกทั้งหมดทั้งสี่จุดนะครับที่เราตัดนะครับเพราะว่าเราตัดขาดแล้ว พลิกด้านล่างนะครับตำแหน่งของเขาก็จะอยู่ประมาณ อยู่ตรงนี้นะสำหรับจัมป์นะครับ ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะใช้หัวแรงนะครับในการดูดออก โอเคครับหลังจากที่เรา ปลดจ้ำออกนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเขาจะมี ลวดจ้ำมาลักษณะแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งตอนนี้ ก็ไม่มีแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ลวดนะครับทำการจ้ำระหว่าง นะครับจ้ำลวด ลงตรงนี้เพื่อที่จะ selector เป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับอาจจะใช้สายไฟก็ได้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างผมก็จะเอาเป็นสายไฟก็แล้วกันครับเพื่อความสะดวก นะครับผมก็ เดี๋ยวผมปอกสายสายไฟนะครับ เพื่อที่จะทำการย้ายจัมไฟ สองร้อยยี่สิบ ก่อนนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราได้ของมาจากเมืองนอกนะครับ ถ้าเป็นไฟ เป็นอุปกรณ์บางตัวนะครับหม้อแปลงเขาอาจจะเลือก selector ไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์มานะครับ ให้เรา ระมัดระวังนะครับ เครื่องมือที่มาจากเมืองนอกนะครับ อาจจะใช้งานยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำการย้ายจัมก่อนนะครับ ซึ่งไฟบ้านเขากับไฟบ้านเราอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนการย้ายจัมนะครับ ผมก็จะอธิบายตรงนี้นะครับว่า มันจะมี ตัว jumper นะครับ ที่เราถอดออกจะมีรูอยู่สี่รูนะครับ ผมก็จะทำการ ย้ายจัมนะครับ โดยที่ผมย้ายจัมจากตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาจัมใส่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการเตรียมสายไฟนะครับ ผมก็จะ บัดกรีระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ถ้ามองจากด้านล่างนะครับ ก็จะ เอ่อก็จะตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จ้ำด้านล่างก็ได้นะครับ นะครับ ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ต้องจ้ำเข้าหากันนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตำแหน่งอยู่ด้านล่างก็จะเป็นตรงนี้ กับตรงนี้นะครับผม จากนั้นผมก็จะทำการบัดกรีนะครับ ผมก็จะทำการบัดกรีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่าเป็นอันเสร็จครับ สำหรับการย้ายจัมไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับ SINADDER นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วนี่เราอย่าเพิ่งไปเสียบไฟนะครับ อันตรายมากเลยนะครับ เราจะต้องทำการย้ายจัมก่อนนะครับ เมื่อเราทำการย้ายจัมเสร็จนะครับ เราพลิกขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะทำการวัดความต้านทานนะครับ ตรงปลั๊กไฟนะครับ ตรงปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ความต้านทานที่สูงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดก่อนนะครับว่าเขาจะได้ความต้านทานเท่าไหร่ก่อนนะครับ ซึ่งก็จะวัดจากตัวฟลุกนั่นเองนะครับ วัดได้เห็นว่าเอ๊ะเขาจะได้ความต้านทานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ด้านหน้านะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมย้ายย้ายจัมนะครับ ผมก็จะวัดความต้านทานได้ สองจุดสอง กิโลนะครับ กิโลโอห์ม สองจุดสอง เค นะครับ สังเกตได้ว่า อิมพีแดนซ์ของตัวหม้อแปลงสูงขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปิดสวิตช์นะครับ ตรงด้านหน้า ก็จะวัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องต้องเปิดผ่านสวิตช์นะครับ อ่า ตอนนี้วัดได้ สองจุดสองจุดสองสี่ กิโลโอห์มนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ย้ายจัมไฟจาก หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับสำหรับขั้นตอนแรกครับ หลังจากที่เราทำการย้ายจัมนะครับ เราก็ดูความพร้อมของตัว ระบบตัวเครื่องของ SINAD นะครับ ซึ่งจะมีคอนเดนเซอร์แบบทางงูนะครับ หรือคอนเดนเซอร์แบบทางแนวนอนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งไมโคร สิบ ไมโคร ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวก สองจุดสอง นะครับ ตัวคอนเดนเซอร์แบบทางแนวนอนในรุ่นเก่านะครับ ซึ่งอายุการใช้งานก็ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เราก็ดูองค์ประกอบว่าเอ๊ะมันสมควรที่จะพอเปลี่ยนไหมครับสำหรับตัวคอนเดนเซอร์เองนะครับ ซึ่งมีน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ใช้งานได้ดีคงทน นะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยน ตัวคอนเดนเซอร์เองนะครับ ทุกตัวอยู่ในตัว ในตัวเมนบอร์ดของตัว SINADDER ห้า นะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อที่จะ coupling สัญญาณนะครับ เวลาเขา coupling สัญญาณ เอ ซี เข้ามานะครับ โดยเฉพาะโทน Audio หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ การ coupling สัญญาณก็จะได้ เรียกว่าการ coupling มันก็จะได้เต็มยอดคลื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคอนเดนเซอร์ของเขาเสื่อม มีการลดค่าลงนะครับ การ coupling ของตัว Audio Tone หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับทำให้การอ่าน การอ่านค่าตัวไซ SINAD เองก็อาจจะบิดเบือนผิดเพี้ยนนะครับ ตาม ค่าตัวเก็บประจุของเขานะครับ ซึ่งเป็นตัวเก็บประจุ ชนิดคอนเดนเซอร์นะครับ ใช้สำหรับการ coupling นะครับ coupling สัญญาณ audio แล้วก็ไปแยกสัญญาณนะครับ เพื่อที่จะแสดงผลที่เข็มมิเตอร์หน้าจอนะครับ จริงๆแล้วเราเราเราควรจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ โดยเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ประมาณ แปด ตัว เก้า ตัวนะครับทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตัวคอนเดนเซอร์ทางไฟนะครับ ซึ่งเป็นคอนเดนเซอร์แบบ ดี ซี filter นะครับ ตรงนี้เราควรจะเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ตัวชุดฟิลเตอร์ของไฟ ดี ซี นะครับเรียบนะครับ ส่วนหลังจากนั้นก็จะเป็นพวก coupling สัญญาณ เอ ซี นะครับ เป็นคอนเดนเซอร์ซึ่งเป็นคอนเดนเซอร์แบบหางหนูนะครับ ทุกตัวเราควรจะเปลี่ยนออก เพื่อที่จะให้ตัวค่าค่าของตัว SINADDER นั้นมีความแม่นยำนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จนะครับ เราควรที่จะทำการ calibrate นะครับ โดยที่จะมีตัว วี อาร์ นะครับ adjust อยู่ทั้งหมดก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตัวนะครับ แปด ตัว ตัวสุดท้ายก็อยู่ตรงเข็มตัว วี ยู เองนะครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ วี อาร์ เพราะในโหมดนี้เขาก็จะสามารถที่จะวัดไอตัว เอ เอฟ frequency นะครับ เอ เอฟ มิลลิโวลต์นะครับ ซึ่งเป็นความแรงของของเสียงของ audio ที่เข้ามาว่ากี่มิลลิโวลต์กี่ไมโครโวลต์นะครับ เราตัว SINAD ตัว SINADDER เองก็สามารถที่จะวัดได้นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นตัว SINADDER ซึ่งวัดเป็นหน่วยของ ดี บี นะครับ ก็เลยมี วี อาร์ แยกออกไปนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะครับ ขออภัยครับ แปด ตัวนะฮะทั้งหมด โดยจะมี ไอ ซี นะครับ ซึ่งเป็น ไอ ซี ของตัวเขาเรียกว่าเป็น พี แอม นะครับ แต่ละตัวนะครับ ก็ทำหน้าที่ขยายสัญญาณ Audio นะครับ อันนี้คือหลักการทำงานคร่าวๆของตัว SINADDER Linear ห้า นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนตัวคอนเดนเซอร์ออกทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราก็ calibrate แล้วก็เดี๋ยวมา test กันครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ทุกตัวภายในเมนบอร์ดนะครับ เราก็จะเอาออกหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก สิบ ไมโคร หนึ่ง ไมโคร ศูนย์จุดสี่เจ็ด ไมโคร แล้วก็ พัน ไมโคร นะครับ รวมทั้งตัว สิบ ไมโคร นะครับ ซึ่งเราก็ทำการแก้ไขนะครับ โดยที่คอนเดนเซอร์ที่เราเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นชนิดแบบหางหนูนะครับ เป็นรุ่นโบราณเหลือเกินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนออกนะครับ ประสิทธิภาพของการทดสอบการวัดทาง audio อะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องวัด SINAD นั้นมีความแม่นยำนะครับ กลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว SINADDER ในรุ่นของ Linear ห้า นะครับ ผมก็จะทำการเปิดเครื่องนะครับ ทดสอบให้ทุกๆท่าน ได้ชมกันนะครับ หลังจากที่เรา ทำการเปลี่ยน jumper นะครับ ย้าย jumper เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผมก็ ทำการเสียบไฟไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ ทดสอบนะครับ แล้วก็จะ พาทุกท่านไปชมวิธีการใช้งาน แล้วก็ การปรับแต่งต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดสวิตช์ on ได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านหน้านะครับมีไฟ แอล อี ดี สีแดงขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี Power On นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นในรุ่นของที่ ตัว SINAD เองมีมีลำโพงนะครับ นะครับ เราก็จะได้ยินเสียงตัวภาคขยายทำงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับทางเพื่อนบ้านของเรานะครับ ได้ทำการ ดัดแปลงนะครับ สามารถที่จะป้อนโทนนะครับ สวิตช์ที่เขาดัดแปลงตรงนี้จะเป็นการป้อนโทนนะครับ โทนหนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ เรา on ขึ้นไป เราก็จะได้ยินเสียงออกลำโพงนะครับ เป็นเสียงโทนหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ ซึ่งตัวนี้ เป็นการดัดแปลงโทนหนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ ให้มีสัญญาณโทนหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ภายในตัวของเขาเองนะครับ เพื่อที่จะทำการ ทดสอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ on โทนนะครับ ซึ่งตอนนี้ ตัวโทนหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ในโหมดที่เราจะใช้งาน จริงๆแล้วจะเป็นโหมด SINAD นะครับ ซึ่ง เราจะเอาไปวัด sensitivity ของตัวเครื่องรับวิทยุสื่อสารนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะได้จัดเตรียม อาร์ เอฟ Gen แล้วก็เตรียมวิทยุสื่อสารนะครับ เพื่อที่จะเอามาทดสอบให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไข maintenance นะครับ บำรุงรักษาดูแลตัว SINADDER ในรุ่นของ Linear ห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็ทำการเตรียม ตัว อาร์ เอฟ Signal Gen นะครับ ซึ่งผมได้ set frequency นะครับไว้ที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ อาร์ เอฟ Gen นะครับผมก็จะไปที่ลบหนึ่งร้อย ดี บี เอ็ม นะครับ สังเกตว่าตัววิทยุสื่อสารของผมนะครับก็จะมีตัว S meter ขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่อง SINADDER นะครับ โดยที่ผมตั้งฟังก์ชันของตัว SINAD นะครับ ไปที่ SINAD on นะครับ ผมก็จะทำการเร่งเสียงนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ยินเสียงโทน audio นะครับ เราก็จะได้ยินเสียงโทน audio ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น เอ ซี โวลต์นะครับ เราจะเอาไว้สำหรับการวัด ก็เรียกว่าความดังของเสียงนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ ส่วนเราเร่งเสียงเท่าไหร่ เขาก็จะอ่านตามตามนั้นนะครับ ตามสเกลมิเตอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไปโหมด SINAD นะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมไปโหมด SINAD แล้วนะครับ ผมจะเพิ่มเลเวลนะครับที่ลบร้อยนะครับ ขึ้นไปนะครับ สังเกตตัวเข็มมิเตอร์ SINAD ของผมนะครับ เขาก็จะเริ่มขยับนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะเริ่มขยับขยับไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เข็มเขาก็จะเริ่มขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงตำแหน่ง สิบสอง ดี บี SINAD นะครับ ก็คือตรงนี้ สเกลสีแดงนะครับ เป็นระยะสุดท้ายที่ความคมชัดของเสียงนะครับ ที่สามารถฟังได้เป็นถ้อยคำนะครับผม ผมก็จะหมุนตัว ไอ เอฟ Gen นะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มไม่ชัดแล้วนะครับ เพราะว่าโทนเสียงของผมก็โดยที่ผมเซต อาร์ เอฟ Gen ถึงที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน Modulate นะครับ ผมป้อนไปที่ สามจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ นะฮะ ผมก็จะหมุนไปอีกนะครับ เราก็จะได้ยินเสียง audio นะครับ ช่วงที่สัญญาณวิทยุนะครับ ช่วงที่สัญญาณวิทยุที่ยังรับฟังเป็นข้อความช่วงสุดท้ายได้ก็คือนั่นก็คือที่สเกล สิบสอง ดี บี SINAD นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหยุดตรงนั้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือช่วง สิบสอง ดี บี SINAD ของเขานะครับ เป็นช่วงที่ Signal Signal ของตัว ICOM สองพันสาม นะครับ รับได้ดีที่สุดก็คือในช่วงของความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ที่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดี บี เอ็ม ที่ สิบสอง ดี บี SINAD นะครับ ผมจะเปิดโทน audio ให้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นโทน หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ที่ได้จากตัว ไอ เอฟ Signal Gen ที่เราป้อนเข้าไปให้ตัวเครื่องรับวิทยุสื่อสาร โดยตัวอย่างจะเป็นยี่ห้อ ICOM ไอ ซี สองพันสาม นะครับ เขาก็จะรับสัญญาณ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ เวลารับสัญญาณเสร็จเขาก็จะเอาสัญญาณแปลงเป็นสัญญาณ audio ที่ออกที่ output ลำโพงนะครับ ก็จะได้ยินเสียงโทน หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ จากนั้นก็ส่งต่อ output เอส พี นะครับ ไปเข้าตัว SINADDER จะทำให้เราได้ยินโทนเสียง audio หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการในการที่จะเขาเรียกว่าการทดสอบด้วย SINADDER นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีหลายท่านสงสัยนะครับ สงสัยว่าไอตัว volume นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราควรจะเร่งเท่าไหร่ถึงถึงจะพอดีสำหรับการวัดนะครับ ผมแนะนำว่าความแรงนะครับ จริงๆแล้วมันอยู่ประมาณช่วง สองจุดห้า โวลต์จนถึง สาม โวลต์กว่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น SINADDER มืออาชีพนะครับ โดยเฉพาะยี่ห้อ SINADDER ตัวนี้นะครับ เป็น Linear ห้า ฉะนั้นการเร่งตรงนี้เร่งเร่งขึ้นที่อาจจะประมาณ หนึ่ง โวลต์กับ สาม โวลต์ สี่ โวลต์ จะไม่มีผลต่อระบบของการวัด SINAD นะครับ จะไม่เหมือนเครื่องวัด SINAD รุ่นอื่นๆ ที่เราเร่งความแรงเกินปุ๊บ ก็จะทำให้ค่า distortion เปลี่ยนไปด้วยก็คือความเบี่ยงเบนของ audio ก็จะเปลี่ยนไปด้วยผิดเพี้ยนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ โดยที่ผมจะเร่งไปที่ สิบสองนาฬิกานะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมฮะ ตัววัด SINAD ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่าผมลดเสียงลงนะครับ ตัววัด SINAD ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ อ่าผมเร่งสุด เห็นไหมฮะ วงจร limiter มันก็ยังดึงอยู่นะครับ ฉะนั้นตัว SINADDER ที่ดีนะครับ เครื่องวัด SINADDER เขาจะต้องมีระบบ limiter นะครับ โดยที่เราเร่ง audio เข้าไปความแรงเท่าไหร่นะครับ เครื่องก็ยังสามารถที่จะอ่านรายงานความผิดเพี้ยนของ audio ได้ อันนั้นคือเครื่องวัด SINAD ที่ดีนะครับ โดยเฉพาะยี่ห้อ SINADDER และเป็นรุ่น Linear Linear ห้า นะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า master ของการวัด ที่ค่อนข้างจะมีความแม่นยำนะครับ ก็วิดีโอชุดนี้นะครับก็จะแนะนำวิธีการ วัด SINAD เบื้องต้น ให้กับยี่ห้อ SINADDER ในรุ่นของ Linear ห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำการแปลงไฟจาก หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ แล้วก็ทำการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์นะครับ calibrate เรียบร้อยก็จะได้ ตามวิดีโอชุดนี้นะครับ ในวิดีโอถัดๆไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ปรับแต่งเรื่องของ sensitivity นะครับ โดยการใช้ตัว SINADDER ในรุ่นของ Linear ห้า นะครับ สำหรับวันนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสต่อๆไปเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ